สวัสดียามเย็นครับ 17:20 น.ครับตอนนี้ครับ สวัสดีในวันฝนตกในเย็นวันฝนตกนะครับ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายน 2563 นะครับ มาทักทายพูดคุยกัน ยามเย็นในช่วงที่ฝนกำลังพรึมพรำฝนกำลังตกลงมานะครับ โอ้โห ในที่สุดฝนก็ตกลงมาสักทีนะครับ โอ้ยหลังจากที่มันร้อนมานานร้อนมาหลายวันมากครับ ช่วงหลายวันที่ผ่านมาไม่มีฝนตกเลยครับมีแต่แดดเปรี้ยงอย่างเดียวทั้งวันแดดทั้งวันเลยครับอากาศร้อนอบอ้าวมาก ร้อนจริงๆครับ แม้กระทั่งว่าอยู่ในร่มนะ กลางคืนนะครับ กลางวันอยู่ในร่มก็ร้อนกลางคืนขนาดไม่มีแดดก็ยังร้อนอยู่นะ ตื่นเช้ามานี่แทนที่มันจะเย็นๆแบบสบายๆครับโอ้โหตื่นเช้ามานี่ อากาศร้อนอบอ้าวมาก ที่ไหนได้ครับปรากฏว่ามีพายุเข้าครับ เขาเรียกว่าพายุนูรีเนาะพายุนูรี ก็ขึ้นที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบอยู่เพราะว่า มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ จีนมันก็ติดกับไทย ติดกับ พม่านะ ติดลาวครับจีนติดพม่าติดลาวแล้วก็ มันก็อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ พายุนูรีเข้าครับ ก็เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากโซนร้อนมาเป็น depression แล้วตอนนี้ก็ทำให้มีฝนตกอยู่ทั่วไปนะครับ กว่าที่ฝนจะตกเนี่ยโอ้โหฟ้าร้องนานมากครับบุ้มบั่มบั่มนะครับเสียงฟ้าร้องคำราม แล้วก็ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยทีเดียว กว่าจะตกลงมาได้โอ้โหลีลามากครับโอ้แสนทรมานครับมันร้อน ร้อนมากเลยครับ ลีลามากเลยครับกว่าจะตกลงมาได้นะครับ โอ้โห และแล้วในที่สุดก็ตกลงมานะครับตกลงมาจนได้ครับ ทำให้บรรยากาศโดยทั่วไปชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับเย็นสบาย พอฝนตกมันก็อย่างนี้ครับมันก็ดีครับทำให้อากาศสดชื่นนะครับเนาะ สดชื่นเย็นสบาย ก็ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรก็จะได้ น้ำไปหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็ต้องการน้ำนะครับต้องการน้ำที่จะไปหล่อเลี้ยงพืช ไร่พืชสวนที่เราปลูกไว้นะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆมีฝนตกลงมาก็ยิ้มกันแล้วครับกบเขียดก็ยิ้มกันนะครับทีนี้ครับ กุ้งหอยปูปลากบเขียด สัตว์น้ำต่างๆก็สดชื่นกันนะครับทีนี้ครับ น้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตเนาะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าฝนจะทิ้งช่วงนานมากครับหลายวันนะ ที่ผ่านมานะครับ ไม่มีฝนตกเลยครับ มีแต่อากาศร้อนมีแต่แดด วันนี้มีพายุนูรีมาช่วยไว้ครับทำให้ บรรยากาศสดชื่นขึ้นมา มีฝนตกโปรยปรายนะครับ แต่ก็หนักเป็นบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็ตกเบาๆครับตรงเนี้ย แต่บางพื้นที่ก็ตกหนักพอสมควรนะครับ เอาละครับเย็นชุ่มฉ่ำกันไปครับท่านผู้ชม บรรยากาศยามเย็นครับ ถ่ายบรรยากาศฝนตกตอนเย็นๆให้ดู ตอนนี้ก็6 โมง เกือบจะ5 โมงนะครับ5 โมงเย็นนะครับกว่าๆแล้วเกือบจะ5 โมงครึ่งแล้วครับเออ17 นาฬิกา 17 นาฬิกาเกือบจะครึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นช่วงฝนตกพรึมพรำฝนตกพรำๆถ่ายบรรยากาศแล้วก็มาพูดคุยเม้ามอยกับท่านผู้ชมในช่วงเย็นๆวันนี้นะครับ วันนี้ก็ วันที่ 14 มิถุนายน 2563 นะครับ มาทักทายพูดคุยเรื่องฝนฟ้าเรื่องดินฟ้าอากาศในช่วงเย็นๆกันนะครับ